นติยาอาสติ อาคติคตินโหติ ถ้าการโน้มไปไม่มีเนี่ยมาไปก็จะไม่มี อาคติคติยาอาสติจุตูปปาโตนโหติ ถ้าการมาการไปไม่มีการตายและการเกิดก็จะไม่มี อะไรอะไรก็ไม่มีในโลกนี้ไม่มีในโลกอื่น ไม่มีในระหว่างแห่งโลกทั้งสองเอเสวันโตทุกขสะนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์ เพราะนั้น หน้าที่เราก็คือทำอย่างเดียว อยู่กับกายของเราคือลมหายใจ อยู่กับอารมณ์อันเดียวอะไรก็ได้ถ้าโยมได้สมาธิอยู่กับสมาธินั้น ไม่ไม่ต้องลดระดับมา เพราะการได้สมาธิขั้นใดขั้นหนึ่งนั้น ถือว่าโยมมีกำลังในการภาวนามากแล้วใช่ไหมอ่า เป็นแต่เพียงว่ากำลังนั้นยังเป็นของปุถุชนอยู่ ถ้าจะเป็นกำลังของอริยะ บุคคลนั้นต้องเห็นการเกิดดับ ดังนั้นถ้าเราไม่เห็นการเกิดดับเนี่ยพระองค์จะเปรียบพวกเราเหมือน เป็นพ่อครัวที่ไม่ฉลาด ทำอาหารให้พระราชามหามาตย์ก็ไม่สังเกตว่า พระราชากินอะไรมหามาตย์กินอะไร แต่พ่อครัวที่ชาญฉลาดทำอาหารให้พระราชา ก็จะสังเกตว่าพระราชากินอันนี้มากอันนี้น้อยวันต่อไปก็ทำสิ่งที่พระราชาทานมากให้ก็จะได้รับรางวัลจากพระราชา นั่นคือการเปรียบเทียบว่าบุคคลผู้ได้สมาธินั้น สังเกตเห็นการเกิดดับ ดังนั้นถ้าเขาสังเกตเห็นการเกิดดับเขาจะเป็นพ่อครัวผู้ฉลาด หรือจะอุปมาอย่างเปรียบเหมือนการยิงหุ่นฟาง บุคคลต้องซ้อมยิงหุ่นฟางเรื่อยๆคือซ้อมเห็นการเกิดการดับ ในที่สุดเมื่อถึงเวลาสมควรเนี่ยจิตจะหลุดพ้นจากอาสวะ เพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน นะเป็นอย่างนี้